รอ เอฟ ซี
อืม
ตามกฎ หนึ่ง
ใช่ ได้ยินไหมครับ ทดสอบนะ
หนึ่งคือการเริ่ม เริ่มสิ่งดีๆเริ่มที่จะ
อืม
คุยกันในเรื่องดีๆ เริ่มทุกอย่างเลย ลองสังเกตป่ะว่าทำไมเวลาที่เราอ้าวเอาอย่างหนึ่งสองสามทำไมหนึ่งต้องมาก่อนเออ
หนึ่ง เออ เอา สามสองหนึ่งไม่นับถอยหลัง
อันนั้นไม่ดีนะคะ
ไม่ดีเออ
เออถ้าใครเรียนฮวงจุ้ยนะหนึ่งสองสามเอออันนี้ดี
เออ เราก็นับไปข้างหน้านะ
เออ จะมานับถอยหลังทำไมเหมือนเดินก้าวถอยหลังอย่างเงี้ย
เราไม่นะฮะ ใช่
แต่บางเรื่องบางเรื่องคติบางเรื่องหวา
อือหือ
ก้าวถอยสักหนึ่งก้าวเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เออนึกออกป่ะเหมือนอย่างวันนี้เราไปตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ใช่ป่ะ
อืม อ่า เออเออ อืมอืม
ขืนเดินหน้ามีแต่จะเหนื่อยบางทีอ่ะ
ใช่ใช่
เออทู่ซี สู้คุณหยุดแล้วลองถอยหลังสักหนึ่งก้าวเพื่อเริ่มเริ่มต้นใหม่
ก็ บางครั้งไงบางครั้งบางครั้ง
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าขยายแล้วมันจะดีไง
ค่ะ
บางมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เสียหายใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้เป็นสาเหตุนะตาโตเขาถึงต้องมีผู้รู้ถึงต้องมีที่ปรึกษาไง
ใช่ อืม
เออ
ว่าเรื่องที่จะเล่าให้ป๋าฟังวันนี้
อืม
เกริ่นเกริ่นก่อน ก็คือ เราโตมานั่งคิด
อืม
เพราะวันนี้วันนี้เรามาทะเล
ทะเลใช่ใช่
เราอยู่ทะเล
เออยังไม่ได้บอกเลยเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เนี่ยหลังป่าเนี่ยกับตาโตเนี่ยเป็นทะเลนะทะเลศรีราชา
ใช่
เยื้องเยื้องไปตรงนู้นเป็นเกาะสีชัง
อื
โอ้โห
มมีความหลังกับเกาะนี้ไหม
ไม่มีแล้วแต่เมื่อกี้ที่ก้มหน้าก้มตานี้จะหาเสภา
อ๋อใช่พยายาม
สีชังชังอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเออพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้หาพรุ่งนี้หาทำการบ้าน
เดี๋ยวคืนคืนพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้เรามีไลฟ์กัน
เรามีไลฟ์เพราะว่าที่บ้านภูเขาจะมีการฝึกวิชาที่เป็นช่วงข้างแรมซึ่งเริ่มที่แรมหกค่ำใช่ไหมแต่พอดีเรามาปฏิบัติหน้าที่กันที่นี่เราก็ใช้วิธีการออนไลน์
อืม ใช่ ออนไลน์
เออ
ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะครับก็เป็นห่วงศิษย์นะ
อืม
ลูกศิษย์ภาคตะวันออก
ค่ะ
ก็เลย พอสถานการณ์คลี่คลายเดินทางได้
อืม
ก็รีบมาเลย
มาทันที
ใช่นะครับแล้วก็
อืม
มาตรวจให้แหละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะก็คือถือว่าให้ทีมงานพักผ่อนด้วย
อืม
นะโอ้เลือกโรงเลือกโรงแรมสวยๆให้พวกเราพักผ่อนนะ
สวยสวยที่นี่ อ๋อ ดีจัง
อยู่ริมทะเล
ค่ะ
ใน
อาทีนี้เรื่องที่ตาโตจะเล่าให้ป๋าฟังคือตาโตมาที่เนี่ย ยังมีเพื่อนกลุ่มสมัยมัธยม
อืม
ที่เราคบกันอยู่
เอออยู่สีชัง
อยู่เพื่อนคนหนึ่งเขาทำงานเป็นแบบเหมือนทำงานเป็นอุตสาหกรรมอ่ะอยู่โรงงานอุตสาหกรรมเป็นโรงงานของเจแปน
อยู่ศรีราชา อ่า อ่า อืม
อ่าแล้วเขาเป็นฝ่ายบัญชีเพราะฉะนั้นเราก็บอกเอ้ยเธอ
อืม
ฉัน มาที่มามาทำงานที่นี่เผื่อว่างๆเธอแวะมาเออ say hello กิน หาน้ำหวานกินกันอะไรอย่างงี้เออเพื่อนก็บอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกัน
อืมอืมนะ อืม อืม
ตาโตก็มานั่งนึก เพื่อนรุ่นของตาโตทั้งหมด
อืม
เท่ากับเป็นคนที่เกิดปีเดียวกันทั้งหมด
อืม
นะรุ่นใครรุ่นมันนึกออกป่ะเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
ตาโตเป็นคนเกิดปีกระต่ายเพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่กระต่ายมังกรกันอยู่โซนๆเนี้ย
อืม อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ป๋ารู้ไหมว่า
อืม
แต่ละคนในกลุ่มเราที่คบกันอยู่เนี่ยเจ็ดแปดคนเนี่ยต่างคนต่างทำงาน
อืม อืม
กันคนละอย่าง
อืม
ไม่มีใครที่จะทำงานแบบว่าทั้งๆที่เราเรียนเรียนมาด้วยกัน
อืม
เกาะกลุ่มกันช่วยกันติววิชาเหมือนกันแต่พอสุดท้ายต่างคนต่างมีความสามารถ
อืม อืม
ไปคนละอย่างไง
ก็ถึงก็บอกว่าไอ้เรียนนั้นไม่ได้ใช้หรอก
เออ ใช่ไหม
ใช่
กระทั่งเอ่อ วิชาพละหรือแข่งแข่งขันกีฬา
อืม
แข่งขันกีฬา
อืม
อ่ะ มันก็จะมีคนที่เล่นบาสได้
อืม
บางคนก็ไปเล่นวอลเลย์ได้
อืม
บางคนก็ถนัดวิ่ง
อืม
เออแยกย้ายกันไปทั้งๆที่เฮ้ยเราก็เพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็สัญญากันว่าจะไปไหนไปด้วยกัน
อืมอืม
ต่อให้วิ่งนะพอเวลาวิ่งผลัด
อืม
ยังจะต้องมีคนทำหน้าที่ไม้หนึ่ง
อืม
ไม้สองไม้สามไม้สี่
อืม
สุดท้ายคนที่วิ่งเร็วที่สุดจะอยู่ไม้สี่
อืม
แต่พอดีเรื่องหาก็คือตาโตก็วิ่งมาวิ่งผลัดเหมือนกันแต่เลือกวิ่งมาราธอน
อืม อืม
ได้ไม้สี่ไม่ใช่วิ่งเร็วอึดสุด
อืม อืม
คนอื่นเขาช้าไง
เออ
สมมุติว่าต่อให้มันจะเสียเวลาที่ไม้หนึ่งยอมให้แซงกันไปได้ไม้สองเริ่มตีตื้นหรืออะไรก็ตามไม้สามเนี่ยสูสี
เออ เออเออ เออ อืม
ไม้สี่คุณต้องเข้าเส้นชัยให้ได้
อืม
เอาอึดด้วย
เหน็ดด้วย
เออตัวเล็กอะไรอย่างงี้
เออก็เคยเล่นวิ่งมาราธอนเนี่ย
อืม
เออ
ห้าห้ากิโลนะ
เออ
วิ่งกัน โลกโลกแบบว่า กลายเป็นสีวิ้ง
<laughs>
วิ่งเสร็จกันก็สลบแล้วก็มีเรื่อง
เออ
อย่างเช่นเล่นดนตรี
เออ
อ่ะเล่นดนตรีเลือกกันไปเนี่ยอ่ะ เลือกชมรมเดียวกันหมดเลย
อืม
อีกอีกคนนึงไปเล่นระนาดอีกคนนึงซีกันมากเลย
อืม
เราจะไปเล่นซอปรากฏว่าตาโตเล่น
อืม
ซอด้วงอีกคนนึงได้ซออู้
อืม
เราก็เคยคิดนะว่าอ้าวทำไมวะ มันเริ่มที่จะฝึกอะ
อืม
พร้อมกันเหมือนกันแต่ทำไมสุดท้ายพอเวลาที่จะไปเรียกว่าเอาดีได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
เออทำไมต่างคน
ก็ชอบไม่เหมือนกันไง
อืมทั้งทั้งที่
เออนั่นแหละ
ไปด้วยกันตาโตก็เลยนึกถึงฮวงจุ้ยอะป๋า
ก็ เออเออเออ
นั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนเป็นไง
ถูกเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าเวลาตีความหมายออกมาแตกต่างกัน
ชิมิ
ก็ป๋าก็เคยเล่าให้ฟังแล้วกระทั่งทีมงานเองก็ยังเป็น
โอ
อยู่กับอาจารย์ทุกวันก็แต่ละคนก็มีสไตล์ของแต่ละคนอย่างเนี้ยนะ
้ อืม นี่ไง
มันมันก็ มันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะตาโตเหมือนอย่างที่เราชอบยกตัวอย่างว่า
อืม
เราจะไปเชียงใหม่
ค่ะ
ไปได้หลายวิธี
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าชอบชมนกชมไม้ก็เดินไป ช้าหน่อยแต่ก็ถึง
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือการที่ตาโตจะเข้าเรื่อง
เออ
อย่างเช่น
ว่า
มีลูกศิษย์
อืม
บอกว่าเรียนถามคุณรอน
อืม
สมมุติว่าหนูต้องการที่เอาเรื่องอะไรสักอย่างนึงอ่ะสมมติหนูต้องการที่จะ ทำเหมือนช่างค่ะ
อืม
เบื้องต้นเราแนะนำกันได้เหมือนกันหมด
อืม
แต่พอถามป๋าว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอไปตั้งสมมุติว่ามันมีห้องน้ำจะออกมาตั้งข้างนอก
อืม
หรือตั้งมุมนี้ให้มันดูสวยหรืออะไรอย่างนี้ป๋าอาจจะตอบว่าอย่างนี้
อืม อืม
แต่บางทีคำตอบป๋าตอบไปแล้ว
อืม
คำถามเดียวกันมาถามคุณตาโต
อืม
ในขณะที่คำถามเดียวกันก็กระโดดไปถามคุณแตง
ถูก
สุดท้ายไปอยู่ที่พี่นัทแล้วพอเสร็จเราทีมงานมาคุยกันไงก็บอกเอ้าคนเนี้ยถามแล้ว
ถามคุณนะ เออ
คือสรุปว่า
ถามเราถามคนนู้นถามคนนี้
ไม่หรอกเพราะว่าบางทีอ่ะ
ยังไง
ป๋าก็ตอบ
เขาไม่ได้คำตอบที่ตรงใจเขาเหรอ
อาจจะใช่ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง เขาอาจจะต้องการการ confirm แล้วทีเนี้ยอย่าลืมว่าทีมงานเองอ่ะ
เออ ก็ไม่เหมือนกัน
ป๋าอาจจะบอกมุมนู้น
ถูก
ดีแต่ตาโตบอกว่าให้ตั้งกลางเลย
ถูก
เออแตงบอกว่าให้ตั้งในสิครับในขณะที่ลุงนัทบอกว่าเออถ้างั้นไม่มีที่ตั้งอยู่ข้างบนแล้วกัน
ถูก เออ
อ่ะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเขาบอกเขาก็เคยมาบอกว่าทำไมทีมงาน ตอบไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน เพราะอยากให้พี่งง
<laughs> ไม่ใช
<laughs> ก็คือ่ เนี่ยเนี่ยมันคือปัญหาแหละอย่างที่บอกพอว่า
เพราะบ้านเราอ่ะมันไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเราพวกเรามีหน้าที่นะอย่างเช่นอ่าแต่ละวันเนี่ยก็มีการดูแลรับผิดชอบในในในบ้านนั้นๆแตกต่างกัน
อืม อือฮึ ค่ะ
ถ้าในรายงานคุณเขียนว่าใครเป็นคนดูแลเนี่ย ก็กรุณาไปถามคนคนนั้น
คือเชื่อมั่น
เอ
ในการให้คำปรึกษาคนคนนั้นเถอะ
อ ใช่ถ้าถ้าเขาไปไม่ถูกหรือเขาเขามีปัญหาเขาก็จะไปเรียนถามท่านอาจารย์ให้คุณเองคุณไม่ต้องเป็นห่วง
เออ และคือคือที่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลคือสุดท้ายทีมงานก็มาคุยกันอยู่ดีนั่นแหละว่าเออมันเกิดเคสแบบนี้
ถูกถูก เออแล้วเราก็จะไม่ค่อย happy ไง
อืม
คือหนึ่งคือแสดงว่าคุณไม่เชื่อเรา ถูกไหม
อืมอืม
เหมือนกับคุณไม่ให้เกียรติเราคุณถามเราแล้วคุณก็ไป ยังจะไป confirm อีกอย่างเงี้ย
อืม
นะอันนั้นคือ กรณีที่คุณไม่แน่ใจ
ค่ะ
แต่มันก็บางทีก็แล้วแต่นะบางคนอยากพูดอ่ะชอบคุยอ่ะ
อ๋อหรือไม่งั้นจริงๆแล้วจริงๆตาโตอยากจะบอกว่าแต่ละคนก็อย่างที่บอกว่า สไตล์
อืม
แล้วก็การใช้ชีวิต เวลาที่เราอยู่ที่บ้านเราอะต่างคนก็ไม่ได้เหมือนกันแต่เราแค่รู้ว่ามันคือหวนช่าง
อืม ถูก อืมก็ถูก
มันจะต้องทำให้ถูกต้องยังไงแต่
เออมาอยู่ตำแหน่งนี้
ถูกจะตั้งเอาจะกันไว้ข้างหน้าก่อนแล้วก็มีไฟไว้ข้างหลังหรือจะไฟก่อนแล้วก็จะไอ
<laughs> เออเออไอประเด็นนี้ดี
เออ
จำลอยกระทงได้ไหม
จำได้สิคะเรื่องอะไรล่ะหลายเรื่องจัด
อ่ะ อาจารย์ อาจารย์ก็ให้มีบทมีคาถาอันหนึ่งตอนผูก
เอาก่อนตอนที่เดินข้ามลำน้ำไป
เออใช่ตอนผูกแล้วก็ตอนตัดใช่ไหม
ค่ะ
เออ อาจารย์บอกป๋ามาแค่เนี้ย อ่ะ ป๋าก็ถามอาจารย์อาจารย์ครับรบกวนเรียนถามครับเวลาจะถวดเวลาจะผูกเวลาจะตัดต้องมีคาถาไหมครับ
ครับ
อาจารย์ก็บอกอ่ะมี ท่องแค่นี้นะหนึ่งนี่นี่นี่
พลัง
อ่ะอ่ะจบ
อ่า อืม
แค่นี้ป๋าก็ไม่ได้ถามเซาซีอาจารย์ว่าต้องมีนะโมก่อนไหมครับ ต้องกี่จบครับ ผูกก่อนแล้วท่องหรือท่องแล้วค่อยผูกครับ นึกออกไหม
เออว่าตาโตก็ไม่ได้ถาม
เออตัด
เราทำเลย
ตัดแล้วก็ตัดก่อนแล้วท่องท่องก่อนตัดไหมครับ คือคือเราไม่ได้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 ไป in detail ขนาดนั้นนะอาจารย์สั่งเรามาแค่เนี้ยเราก็เข้าใจแล้วว่าโอเค
มันก็คือถูกแหละวิธีเหล่านั้น
โดย common sense สามัญสำนึกก็คือคุณจะสวดอะไรก็ตามอย่างแรกคุณต้องมีนะโมก่อน
ค่ะ
สมมติโมเสร็จปุ๊บก็สวดไปเลยอาจารย์ไม่ได้ย้ำว่าเจ็ดจบสามจบห้าจบอันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณจะสวดตลอดระหว่างที่คุณผูก
อืม
คุณจะสวดไปตัดไปคุณจะสวดระหว่างข้ามน้ำ
อืม
มันไม่มีถูกไม่มีผิด
เออ
นึกออกไหม
อ่ะแล้วป๋าท่องตอนไหน
มันก็ท่องไปตอนผูกมันก็ผูก
โอเค
อ่ะก็ท่องผูกพอตอนตอนตัดมันก็ท่องแล้วก็ตัด
โอเคอ่ะ
แค่นี้คือคือไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจกับ มันไม่ใช่ข้อมันไม่ใช่ข้อที่คุณ
มันไม่จะเป็นจะตายใช่ไหม
เออมันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องไปกังวลน่ะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
เออบางครั้งเราบอกให้ทำอย่างนี้ ก็ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาฉันก็ทำ แค่นั้นน่ะเราเราเรากลับมองว่าเฮ้ยทำไมไอ้คนที่มาถามป๋าเนี่ยป๋าต้องสวดมนต์ก่อนตัดตัดก่อนสวดสวดก่อนท่องท่องกี่รอบ
อืม อึ้งไป
ป๋าก็เอ๊ะป๋าอาจารย์ก็ไม่ได้บอกป๋าว่ะอาจารย์ก็บอกแค่นี้
เออ
ป๋าก็เข้าใจนะ
อ่ะเห็นไหมทีนี้ป๋าบอกว่าป๋าสวดช่วงผูกแล้วก็ช่วงตัด
อืม อืม
ถามป๋าถ้าใครจะทำตามป๋า
ก็ไม่ผิดอ่ะ
ก็ไม่ผิดแต่ถ้าใครมาถามตาโตสวดตอนไหน
เออ เออ
นี่จ้าช่วงข้ามน้ำ
เออ
เห็นป่ะสมาธิดีมากถือไปท่องไปท่องไปตลอดช่วงที่ข้ามช่วงที่ข้ามอ้าวถ้าถามตาโตแล้วคนจะทำทำตาโต
เออ เออ เออเออ เออ ใช่มันก็มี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 คนท่องไปข้ามไปก็มีเนี่ยมันก็มี
ก็อีกแบบสไตล์หนึ่ง เออเห็นไหมก็เหมือนกันนะก็ใช้อันเดียวกันอีกอยู่ดีอะ
แล้ว มันมันไม่ได้ผิดอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เออเฮ้
เพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องที่หนึ่งคือขอให้คุณได้มีโอกาสทำ
อืม
สองเวลาคุณเลือกที่จะทำแล้วคุณมั่นใจ
อืมฮึ
พอคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำปุ๊บ ก็ก็ทำไปเลย
ค่ะ
ไม่ใช่มาแบบเดี๋ยววันนี้อย่างหนึ่งพรุ่งนี้อย่างหนึ่ง
อืมอ่ะ
เนี่ยเรื่องนั้นเรื่องลอยกระทงนี่สนุกหลายเรื่องนะตลก
เออฮะ
ป๋าไปยืนอาละวาดออกไลฟ์ไปด้วย
<laughs> ลืมไปใช่ไหมจ๊ะว่าไม่ติดอยู่ที่คางเออ
ระหว่างระหว่างระหว่าง ลืมตัวลืมตัว ลืมลืมตัวว่าไม่ติดอยู่ คือเห็นเห็นว่าป๋าไปยืนตรงนั้นได้เนี่ยป๋าไปยืนสั่งตรงนู้นได้ป๋าไปยืนกลางน้ำได้เนี่ย ป๋าไม่ได้อยู่ดีลงไปยืนนะเว้ย <laughs> ป๋าต้องอาจารย์ต้องมาทำพิธีกันให้ป๋าก่อนต้องผูกสายสิญจน์มาให้ป๋าก่อนแล้วก็ค่อยลงไป
เหมือนให้เกราะอัศวินไว้
อ่าให้เกาะไว้ว่าเออแล้วก็คอยไปดูแลนะไม่งั้นจะได้ไปโดนคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะกันไม่ให้คน ลงไป นะคือตอนแรกเราก็เราก็หวังดีเหตุผลที่เราทำลานยาวๆไปเราก็อยากให้ทุกคนสวยงามเดินไปแล้วไปลอย
อืม
แต่ว่าพอถึงภาคปฏิบัติมันทำไม่ได้ หินมันก้อนใหญ่แล้วมันลื่นแล้วคนส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยก็มีอายุ เพราะฉะนั้นเดินมันก็ล้ม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแก้ไขเฉพาะหน้าก็คือให้มันปล่อยแล้วมันลอยไปเลย
อืม
เออ ทีนี้พอเขาปล่อยใกล้ๆอย่างเงี้ยไอ้คนที่อยากสวยอะ มันก็เดินอ้อมไปใช่ไหม
เออ
แล้วกระทงเพื่อนมันก็ตามหลังไป
อ๋อเอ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 อ
เออแล้วมันก็จะไปชนเรา เอออย่างเนี้ยขนาดอาจารย์
เข้าใจที่ป๋าเรียกแล้ว
เอออาจารย์สั่งเราว่าอย่าไปยุ่งกับกระทงคนอื่นใช่ไหม
เออเดี๋ยวมันชนน่ะมันโดนเรา
เดี๋ยวมันจะโดนเรา
ของเขาอะมาเข้าเรา
ใช่
เออเออเออ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะมีไอ้เนี้ยไอ้พวกที่ดื้อมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
คือแล้วเรามองหน้าเรารู้เลยว่า <laughs> มันก็คือไอ้ไอ้ไอ้พวกเดิม
อืมอืมอืม
พวกที่มีความคิดแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
มันถึงเอากรรมออกไปไม่หมดทันทีหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วไอ้คนที่เขามาใหม่เขาเชื่อเรานะเขาก็ไม่มีอะไรเขาเดินมาเขาก็ลอยก็ไป
อืมใช่จำได้เพราะป๋าก็เรียกหนูตาโต้อย่าลงไปหนูอ้าวเหรอ
ใช่ไหม เออมันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ที่ควรจะลง
ก็กลับขึ้นมา เออเออถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่อาจารย์ตัดให้เราใส่ลงไปนั้นคืออะไร คือกรรม
กรรม
ใช่ไหม
ถูก
จะไปอะไรอาวรณ์มันทำไม
ทำไมไปยืนดูโอ้โอ้โอ้
โอ้มีคนถ่ายรูปด้วย
อ๋อ
โอ้ยกูจะลอยแล้ว เอาไหมไอ้ที่มึงไอ้นี่ไอ้นี่คือกรรมนะแล้วมึงก็ถ่ายรูปเอาเก็บ
และ เก็บไว้เป็นที่ระทึกอีก
เอาไปดู
อร่อย
อันนี้เขาเรียกว่าตัดไม่ขาด
เอานี่นะใครที่ฟังอยู่แล้วได้ไปร่วมกิจกรรมวันนั้นแล้วถ่ายรูปมา
เออไม่ดีหรอกไม่ดีเนี่ย
ต่อกับกระทงที่ที่มีสายสิญจน์เตรียมลอยเนี่ยนะลบเพอะ
เออ เออไม่ดีแล้วเพอใช่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงมันไฟมันติดไฟมันดับมันจะล่มมันจะคว่ำมันคือกรรมอ่ะ
จ้ะ อืม จ้ะ
มันขออย่างเดียวคือให้มันหลุดจากเราไปแล้วเออแล้วก็ไม่ต้องแบบบางคนก็ไปชะเง้อมันโอ้ยไปยังวะ
มันไปแล้ว เออเอ้ยแต่สมมุติว่าถ้าเกิด
ปาก ปากก็แซวบอกเดี๋ยวมันกระโดดกลับมานะเว้ย
เออ
ไม่อยากให้ไปใช่ไหม
เออถ้ามันล่มมันคว่ำก็ถือว่าจบไปกับน้ำนะ
ก็ถูกมันก็ล่มไปแล้วใช่
ไอ้ที่ลอยไปนั้นยังไม่รู้จะไปถึงไหนเลยน่ะ
ใช่ เออเนี่ยเห็นไหมมันมันมันคือพิธีกรรมที่เราทำแล้วเรามีความสุขแล้วเราเราเราเข้าใจเจตนาว่าท่านอาจารย์อยากให้เราทำอะไร
เออ อืม
มันก็ทำตามนั้นก็พอแล้วไงไม่ต้องไปคิดไม่ต้องพยายามที่แบบ เหมือนบางคนอยากทำฮวงจุ้ยนะป่ารู้นะแต่ว่าคุณพยายามจนเกินพอดีอะ
อยากได้มาก
พยายามเออมันเลยดูกลายเป็นน่าเกลียดเนี่ย เวลาอาจารย์ให้ของอย่างเงี้ยได้ก็ได้ไม่ได้คือไม่ได้จบ
ถูก
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราพยายามแบบโอ้โห
ใช่
มันเหมือนแบบว่ามันก็เกินไปอ่ะอันนี้อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะที่ที่บอกไว้
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะมีงานปีใหม่อย่างเงี้ย
ต้องต้องเรียบร้อยนะ
ถูกถูกก็คือ เนี่ยเหมือนเหมือนลอยกระทงใช่ไหมถ้าทุกคนลองคิดสภาพนะเป็นลุมอาจารย์แล้วก็ยื่นกระทงไปให้อาจารย์อย่างเงี้ย มันก็ไม่มันก็ไม่จบสักทีหนึ่งใช่ไหมป๋าถึงต้องอาละวาดว่าเฮ้ยถ้าอยากได้ก็เข้าแถว
อืม อืมตอนแรกโอเคที่ตาโตยืนอยู่ฝั่งนี้แล้วตาโตมองเห็นอยู่แล้วที่แบบ
อืม แล้วถ้าคุณไม่เข้าแถวกันคุณก็ไม่มีใครได้สักคนหนึ่งอ่ะแล้วก็มันก็เละงานมันก็ไม่สวย
เหมือนกับ ใช่ใช่ใช่แต่งานก็ออกมาสุดท้ายก็คือดีมากว่าถ้างั้นต่อแถว
โอเคไงก็อ่ะพอพอ พอมันมีคนเริ่มเริ่มสตาร์ทเข้าแถวใช่ไหมคนอื่นมันก็จะรู้หน้าที่ไงอ๋อแถวอยู่นู่นด้วยก็ต้องเข้าก็เกรงใจแล้วแต่ถ้าทุกคนเริ่มรวมออเข้าไปมันก็คนก็เบียดกัน
อืม
เดี๋ยวปีใหม่เราจะมีแจกของหลายรอบอะ
เออ
<laughs> ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
ยังไม่ประกาศใช่ไหม
อย่างอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันคืนวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเยอะแล้วก็มันมีเรื่องน่าสนใจเยอะแยะ
อ่ะ อ่ะทีนี้
อ่ะวันนี้ตาโตมีอะไรจะคุยเรื่องเรื่อง
เนี่ยที่จะพูดถึงเพราะว่า เห็นอยู่เนี่ย
อ่าเรื่องหญ้าใช่ไหมหญ้าเทียมหญ้าเทียม
อืมเดี๋ยวให้ดูพื้น เออ นี่ ไกลๆนิดนึง
อ่าป่าเรียกว่าหญ้ามักง่าย
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องดูแลไง
คือคือ เราเจอหลายๆคน
ใช่ใช่
เขาอยากให้มันพื้นที่มันดูดี
อืม
แต่ปลูกหญ้าจริงแล้วมันลำบากไง
ถูก
ยากต่อการ รักรักษา
อืม
อืม
ก็เลยใช้หญ้าเทียมซะเลย
ทีนี้ในทางฮวงจุ้ย
ใช่ไหม มันไม่ได้มันเป็นหยิน นะคือหญ้าเนี่ยต้องเข้าใจกันว่าเหตุผลที่อาจารย์ให้ปลูกหญ้าเนี่ยหญ้ามันมีพลังชีวิตมันก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งมันมีพลังชีวิต
อืม
หนึ่งคือมันเป็นตัววัดเป็นดัชนีวัดว่าพลังในที่นั้นเนี่ยดีหรือไม่ดี
อืม
สมมุติถ้าปลูกแล้วหญ้าขึ้นเขียวงดงามเหมือนที่บ้านภูเขา ก็แสดงว่าพื้นที่นั้นมีพลังดี
อือฮึ
บางบ้านเนี่ยปลูกไปแล้วมันไม่ขึ้น
ค่ะ
เออนะก็แสดงว่าพื้นที่นั้นไม่มีพลังอาจารย์เวลาไปตรวจบ้านอาจารย์ก็จะพูดเรื่องนี้เสมอ
อืม
ทีนี้ ตัวหญ้ามันเองเนี่ยเวลาเราปลูกขึ้นมาปุ๊บมันก็จะดึงพลังมารวมกัน
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
เออมันเป็นลานรวมพลังอย่างหนึ่งแต่ว่าไอ้หญ้าเทียมเนี่ยมันไม่สามารถดึงดึงดูดได้แต่ว่าตัวมันเองกลับเป็นสภาพของการเก็บฝุ่น
ค่ะ
ความสกปรกมันจะอยู่อยู่ใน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 ขุยเวลาเราเอาเท้าลูบๆมันจะมีฝุ่นขึ้นมา
อืม
อันนี้คือสภาวะความเป็นหยิน
ก็เนี่ย พอเสร็จแล้วก็คือ ถ้าคุณไปปู ที่ลานโล่ง หน้าบ้าน
อืมมันก็กลายเป็นหยินไง
เออ
เราต้องการให้ให้พื้นที่นั้นมันเป็นหยางไง และเราต้องเข้าใจนะถ้าคนไปเรียนฮวงจุ้ยสัญจรกับป๋าจะเข้าใจว่าพลังเนี่ยตัวมันเองมันเป็นกลางมันไม่มันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นบวกเป็นลบ แต่ถ้ามันผ่านสภาพแวดล้อมแบบไหนมามันก็จะกลายตัวเองเป็นสภาพแวดล้อมแบบนั้น ฉะนั้นพอมันผ่านพื้นที่หญ้าเทียมที่มันเป็นหยินใช่ไหม มีฝุ่นตัวมันก็กลายเป็นหยินสะอึกสะอึกสะอึก ไม่เป็นไรอิ่มจัง
อิ่มจัด
วันนี้วันนี้เจ้าบ้านเลี้ยงดีอันนี้ป๋าคุยไปแล้วกัน
เออ
เออพยายามไปกั้นหายใจกันน้ำก็ไม่มีให้กินด้วย
อืม
อ่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาพลังมันผ่านหญ้าเทียมมันก็กลายเป็นหยิน
อือฮึ
นั้นพอพลังที่เป็นหยินเข้าบ้านเรามันก็เกิดความไม่รุ่งเรือง
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นบ้านที่ดีเนี่ยมันก็ควรจะเป็นหญ้าจริงมันก็จะให้พลังที่เป็นมงคลเป็นหยาง แต่ว่าบ้านเราไม่สามารถจะเป็นสนามหญ้าทั้งหมดจนไปถึงประตูได้
อืม
ถ้าเป็นสนามหญ้าทั้งหมดเลยไม่มีลานโล่งๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า พลังเนี่ยมันก็จะมาอยู่กับหญ้า มันไม่ยอมเข้าบ้าน
อืม
เราสังเกตนะถ้ามันทำได้นะทำไมบ้านท่านอาจารย์ต้องปูเป็นกระเบื้องใหญ่ขนาดนั้น
อืม
โดยเฉพาะบ้านบัวเนี่ยเห็นได้ชัด
ค่ะ อ่ะ
นะ
ททีเนี้ย เข้าใจละ
เออ
หลายๆคนบอกตายแล้วกิจการหญ้าเทียมขายไม่ได้ละ ถ้างั้นก็ไปขายกับอะไรอ่ะ
เออ คือถ้ามันถ้ามันเป็นกิจการสมมติมันเป็นร้านค้าเป็นร้านกาแฟอันนี้เราเราไม่ว่ากัน
นี่นี่ อ่า
นะ
ค่ะ
อ่าอันนั้นมันเป็นมันเป็นธุรกิจแต่ว่ามันไม่ควรจะปลูกมันไม่ควรจะปูทางเข้าหน้าร้าน
เออ
เพราะว่ามันเป็นเส้นทาง
ไปทำซุ้มทำสวนอะไรที่มัน
เออ ข้างๆริมๆตกแต่งได้ไม่มีปัญหา
ตกแต่ง อ่า
หรืออย่างเช่น outdoor
ค่ะ
นะสมมุติถ้าเป็นคุณเป็นร้าน outdoor อาจารย์เคยไปตรวจแถวสีลมจำได้ไหม
อ่า
แล้วมันมีท่อท่อผ่าฝาท่อผ่าผ่าหน้าร้านเขา
จ้าใช่ใช่ ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ก็คือถ้าจะทำให้มันสวยเจ้าของอาคารเขาไม่ว่าเขาก็ตัดหญ้าเทียมไปวาง
เนียนเนียน อืม ทำเนียนเนียนไป
เออเนียนๆไปมันก็ยังดูดีกว่า
อืม
อันนี้มันโอเคเพราะว่ามันปิดร่องไม่ให้พลังมันไหลลงไป
ค่ะ
อย่างน้อยมันก็ยังอยู่พลังไม่ไม่ไม่รั่วไปตามท่ออันนี้มันเป็นการแก้ไข
อืม
ซึ่งในบางกรณีมันสามารถใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณ
เออ
มันไม่ได้มีเรื่องตายตัวเหมือนเมื่อกี้ที่เราเกริ่นเข้ารายการเนี่ย ว่ามันมีหลายรูปแบบ
อืม
ถ้าเราไม่เข้าใจหลักมันเราก็จะงง
ค่ะเพราะว่าในในความคิดตอนเนี้ยในในความจำของตาโตมีอยู่คำถามหนึ่ง
อืม อืม
เอฟ ซี ตัวยง
อืม
ที่ชอบมาอวยพรให้พวกเราพักผ่อนกันบ้างกินข้าวกันบ้าง
อืมอืม อืม
เหนื่อยกันไหมอะไรบ้างเนี่ยเราจะบอกว่าเราไม่เหนื่อยเราแฮปปี้มากพลังล้นเหลือ
อืม อืม ใช่ใช่ ล้นเหลือ
ทีมงานของท่านอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรนะพร้อมทำงานตลอดเวเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับความห่วงใยแต่
เออเออ เออ
เอฟซี
ใช่
รายนี้ตาโตจำได้ว่าเขาเคยถามเรื่อง เขาน่าจะอยู่ไม่คอนโดก็อพาร์ตเมนต์อะไรสักอย่างที่พยายามจะเอาวิชาตรงนั้นมาแต่ว่าเขายังไม่เชิญอาจารย์ไปตรวจสักทีไง
เออ อืมอืม
ก็เลยเหมือนกับ ฟังไอ้พื้นฐานของพวกเราไปแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับบ้านพักอาศัยพอเราบอกว่าโอเค
อืม
หน้าร้านหน้าบ้านบริเวณบ้านไม่ควรที่จะมีหญ้าเทียมแต่เขาบอกว่าเขาอยู่บนคอนโด
อืม อืม อืม
ทีนี้เขามีระเบียง
อืม
เขาจะจัดสวนเหมือนกับว่าปูหญ้าเทียมเนี่ยตรงระเบียงเนี่ยได้ไหม
สวน ได้อันนั้นได้ อ่าเพราะระเบียงมันไม่ใช่ทางเข้าบ้านแล้วไง
ถูกต้องไหม
เออถูกต้องมันมันมันคนละอย่าง
เออ
ถ้าคุณเป็นดาวเหินสวรรค์สมมติถ้าคุณเป็นเป็นประตูดาวเหิน
ค่ะ เออแล้วมีระเบียงข้างหน้า
อ่าแล้วมีระเบียงข้างหน้าแล้วคุณไปปูหญ้าเทียมอย่างนี้ไม่โอเค
โอเค
อ่าแต่ถ้ามันเป็นบ้านมันเป็นคอนโดปกติ
อ่า ใช่
คุณเข้าทางประตูหน้า
เออเฮ้อ
พลังมันก็เข้าทางประตูหน้าไอ้ประตูระเบียงเนี่ยมันคือประตูหลัง
อ่าแล้วก็ ประตูหลัง
อ่าเพราะฉะนั้นคุณจะปู หญ้าเทียมก็ไม่เป็นไร
เอาไปนั่งจิบชาอะไรของคุณก็อะไรได้อ่า
ได้ อ่าอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันไม่ทนหรอกเพราะว่ามันโดนแดดเยอะมันก็กรอบกรอบแล้วมันก็จะกลายเป็นฝุ่น
เออ
ฝุ่นของพลาสติกอ่ะ
ค่ะ
เออไม่ดีต่อสุขภาพ
เพราะฉะนั้นจริงเนี่ยถามว่าอย่างที่คอนโดตาโต
อืม
ก็มีช่องหนึ่งที่เปิดเป็นประตูดาวเหินสวรรค์
อืม
แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่อยู่ห่างออกมามีผนังกั้นอะไรเรียบร้อยผุบเข้ามาเสร็จก็เป็นระเบียง
อืม อืมอืม อืม อืมแล้วแต่ตัวว่าไปทำสวนใช่ไหม
ตาโตก็ ใช่แต่ว่าตาโตใช้ต้นไม้จริงเลยป๋าตาโตก็ไม่เอาหญ้าเทียมนะ
เออ อ่าอ่า ใช่ใช่
อืม
มันก็ไม่ได้ยากเย็นเลยทำความสะอาดยากด้วย นะ
เออใช่อืม
คือเนี่ยเราเรารู้อ่ะมันมัน จริงๆมันมันมันเป็นของที่ออกแบบมาเพื่อให้เกิดความง่าย
อืม
เหมือนบ้านเหมือนบ้านที่เราอยู่อาศัยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้นึกถึงหลักการธรรมชาติเลยว่าที่ควรเป็นมันควรเป็นยังไง
อืมอืม
เขาก็เอาเอาอะไรมาชดเชยที่เป็นเรื่องง่าย
ค่ะ
อันนี้ลามจากหญ้าเทียมลามไปจนถึงดอกไม้เทียมด้วย
โอ้ไม่ได
วันวันนั้นเราไปตรว้จบ้านหลังหนึ่งใช่ไหม
อ๋อฮะ
อย่างกับโชว์รูมร้านขายดอกไม้เทียม
อืม
เยอะมากเลย มันจะเกิดสภาวะที่เป็นหยิน
ค่ะ
ดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้เทียมพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นปั้นจากดินทำจากผ้าทำจากอะไรก็ตามวัสดุอะไรก็ตามนะครับ เวลามันอยู่นานๆแล้วมันจะเก็บฝุ่น
อืม
พอมันเป็นเก็บฝุ่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้ปล่อย ปลดปล่อยสภาวะที่เป็นหยินออกมา เพราะฉะนั้นมันก็จะกระทบกระเทือนกับพลังในบ้านที่มันเป็นมงคล
อืม
อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะเรื่องของเรื่องของการไปกระทบกับพลัง
ค่ะ
แต่เรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งคืออาจารย์มีข้อห้ามไว้ว่าดอกไม้เนี่ยไม่ควรใช้แต่งในบ้านมากเกินไป
อืม
ถ้าบ้านไหนใช้ดอกไม้แต่งเยอะเกินไป จะทำให้ดอกท้อเสีย
อืม
นะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ป๋าก็ได้ความรู้ใหม่จากท่านอาจารย์ก็เรียนถามท่านอาจารย์ว่าไอ้คำว่าดอกท้อที่เสียของท่านอาจารย์เนี่ย เราก็จะไปเข้าใจแต่เรื่องชู้สาว
เออเรื่องทางเพศอ่ะ
เรื่องทางเพศใช่ไหม
ใช่
เรื่องไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าอาจารย์บอกว่ามันมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่านั้น
อือหือ ค่ะ
คือไอ้เรื่องทางเพศเนี่ยมันก็มาจากผลของเรื่องนี้แหละคือเรื่องของความซื่อสัตย์
อืม เออคุณจะมีคนในครอบครัว
ไม่ซื่อสัตย์
เออหักหลังคุณลูกเนาะอะไรบริวารเออ
ใช่ความความภักดี ความจงรักภักดีเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันมันพอมันเสียดอกท้อมันเสียเนี่ยมันจะกระทบกับเรื่องความจงรักภักดีความซื่อสัตย์ของคนในครอบครัวในปกครอง
อืม อืม
เนี่ยเขาก็เลยถูกลูกน้องโกง
ค่ะ
อันเนี้ยมาจากผลของการใช้ดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้แห้งเยอะเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็เตือนไว้เลยนะอย่าทำ แล้วโดยเฉพาะอีกอย่างยิ่งนะ ถ้าเป็นสถานประกอบการนะครับ ประเภทบริษัท ไม่ใช่ล็อบบี้โรงแรมนึกออกไหมล็อบบี้โรงแรมนั่นคือเป็นที่เปิดกว้างให้ให้ทุกคนเข้ามา
ค่ะ อ่าฮะ
แต่สมมุติถ้าคุณเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วคุณเอาดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้แห้งไปวางไว้ตามมุมนู้นมุมนี้เยอะๆดอกไม้แห้งดอกไม้สดก็ตามนะในปริมาณเยอะๆที่ในที่ทำงาน
อืม อืม
ไม่ดี
ค่ะ
ทำให้เกิดดอกท้อเสียเหมือนกัน
คือคนในบริษัทน่ะ
อ่ะไม่จงรักภักดีหนึ่ง
เดี๋ยว อ่า
สองคือจะมีปัญหาเรื่องชู้สาวในองค์กร
อีแผนกนี้กับอีแผนกนั้นน่ะ
ถูกต้อง
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ความรู้เอากลับไปใช้นะครับแล้วก็พยายาม
ค่ะ
เรียนรู้บ่อยๆแล้วก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้
อืม แต่ถ้าถามว่ากิจการบางกิจการที่เป็นแบบว่าต้องตกแต่งอะไรอย่างนี้มีแซมมีบ้างได้ไหม
บ้างได้ได้
นิดหน่อยได้แต่ถ้าสามารถใช้ดอกไม้จริง
นิดหน่อยได้ใช่ จริงจะดีกว่า
ได้ คุณรับรอง
ใช่ ได้
ลูกค้าหึม
เออเพราะดอกไม้จริงมันให้พลังชีวิตไงมันก็จะเกิดความเป็นมงคล
ใช่ เออ
นะ
ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้พอหอมปากหอมคอมืดตื้อๆแล้วมองไม่เห็นหน้าแล้ว
แป๊บเดียวเองอ่ะ
เราลากันไปก่อนนะ
โอ้ดาวขึ้นแล้ว
โอเคไปสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ